นี่นะคะโอ้ก็ได้ห้องละเวอร์ใน8 v 2นะคะพบกับ Warkyrie ค่ะ อุ้ยไม่ตัด
สวัสดีค่ะ Warkyrie ค่ะ
love เวอร์ Warkyrie แล้วเป็นหมาเวอร์นะคะ
พร้อมมากค่ะพร้อมมาก
โอเค จริงเดี๋ยวเจอเลยค่ะอีแก๊งพวกนี้ต้องเจอตบแน่สักคนหนึ่งป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าล้ำรอมาค่ะ
วันนี้แหวนเพชร
เข้าเกมมาแล้วว้า
ว้า วมาค่ะ
ว
อีพวกเด็กมันน่ามาเลย
ไหนดูซิ
อุ้ยเจอแล้ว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 เจ๊
อยู่ไหน
กระโดด กระโดด
ลากคอมันมา
มันอยู่นี่
เฮ้ยไหนอุ้ยมันอยู่ฝั่งไหน
หนีไปไหน
นี่กูเห็นละ ใครวิ่งอยู่ตรงนั้นกูเห็นนะคะอย่าให้แม่ต้องตีนะคะอยู่ไหนออกมานี่ กูแบบอยู่ไหน โอ๊ยมึงอีนี่ อีนี่ อะไรคะมันจะไปปีไปไหน
สไลเดอร์เหรอสไลเดอร์เหรอ
ไปปีดหรอปีดปีดหรอมึงปีดปีดหรอ ปีดปีดหรอปีดปีดหรอปีดปีดหรอ
หนีไปไหน
จะปีดปีดไปไหนจะปีดปีด โอ๊ยโอ๊ย คุณแม่
จะหนีไปไหน
นี่ มึงจะปีดปีดไปไหนมาดิ นี่ค่ะกูเก็บได้ละอีกของทัพกูเก็บได้ละตัวหนึ่งเลิศ
มึงไปไหนอุ้ยไม่ยิงปืนแล้วล่ะคุณเจ โอ้
โอ้ยโอ้ยมันยิงปืนแล้วเหรอ
ย ชายผู้โชคดีเหรอ
มึงสร้างกับดักอะไรไปตรงนี้ไอ้ห่วย
มึงจะหนีไปไหน
<laughs> กูนั่งรถไปละกูไม่ให้มึงขี่รถไฟค่ะแค่นั้นแหละอีง้อ ใครอยู่ตรงนี้ เฮ้ย
นี่นะ
โอ้ยเลิศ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 เอามาดิเอามาดิ
หนีไปไหน หนีไปไหนฮะ
มึงอีนี่ใครมึงอีตาบอดมึงนะมึงนะ
เก้าอี้ไปกลางเลยนี่นะ
Don't fucking run away from me!
โอ้ย อีตาบอด อีตาบอดอีตาบอดมึงนะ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  มึงจะไปไหน
พวกมึงไปไหน
มึงจะไปไหนอีตาบอด มึงมานี่ ไปไหน
มึงไปไหนฮะ
นี่ค่ะเดี๋ยวมึงเจอกูตบอีกรอบนึงอีตาบอด
มึงจะไปไหนฮะ
พี่กล้าแล้วยังวิ่งเล่นอีก
นี่นะจะปลิงหนึ่งมัดนี้
เฮ้ยมึงอยู่ไหนอีกอนทัพเดี๋ยวกูไปช่วย
อยู่นี่อยู่นี่
ดอกทองลอยเล่หน้าซื่อใจลั่นมาค่ะ
อืม
มึงมาค่ะกูมาช่วยเพื่อนกูละค่ะอีโง่
อุ๊ย อีนี่ อีคุณหมอ ว้าย อันนี้อูฉางไม่ใช่คุณหมอ
อะไรคะอะไรคะ อะไรคะอีมันเม็ดมึงมานี่ โอ้ยมันจิ้มมันจิ้มมันจิ้มมึงมันจิ้มมันจิ้ม
มา
อีเหี้ยดิมันจิ้ม อีเหี้ยดิ
นี
เล่ิศเอามัน
จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนอ้าว
มึงคิดว่ามึงจะจิ้มได้อีกนานแค่ไหนอีดอก เอาเลยกระโดดตัดน้ำมันมึง
What? What?
เอามัน เอามันอีเหี้ยดิ เก่งมาจากไหน เฮ้ย
นี่
เลิ
เจอกูกระโดดกระทืบนะคะนี่
ศ เอาอีกเอาให้สุดอีดอก
หนีกูไปไหนฮะ
มึง อีเหี้ยดิมึงทำอะไรฮะ
มานี่เมื่อกี้มึงพับไม้เสร็จกูเหรอ อยู่ไหน นี่
อีดอก อะไร อะไรมึง
เลิศ
อย่ามันอุ้ยกูยังไม่ได้ใช้แฟลชเลยมึงมานี่ค่ะอีสัตว์ มึงมั่นเม็ดมันหรอมั่นเม็ดหรออีนังตัวเดโอ้ยมึงมา อีนี่อีนี่
จะหนีไปไหน
อีนี่มึงจะไปช่วยใคร
จะหนีไปไหนอีขายของเล่น นี่
อะไรของหล่อน อีนางนี่ อะไรคะ
นี่จะหนีไปไหนมึงจะหนีไปไหนคิดกระโดดตามไม่ทันเหรอฮะ มึง สามเฟสไปเลยนี่นะโอ้ย
เลิศ เลิศมากเอามันอีกมึงมาดิอีสัตว์มึงจะไปไหนมึงคิดว่ามึงเปิดวาร์ปได้เหรอ
มึงอยู่ไหน
โอ้ยช็อกสุดขีดอีสัตว์เอ้ยมึงนะมึงนะมึงนะฝากไว้ก่อนเถอะ
มึงจะไปไหน
แป๊บนึง ซื้อของก่อน อีเหี้ยดิ อย่าฟื้นฟูนะคะโอ้ยไม่ใช่ฟื้นฟูนี้หรอกกูซื้อของผิด่จบ
นี จะขึ้นไปไหนจะขึ้นไปไหน
นอน กูพังเลยแล้วแต่เชิดมานี่
นี่มานี่
มึงมานี่อยู่ไหน
มึงมานี่ค่ะ
ไว้ ดิฉันสัมผัสได้
มึงมานี่มานั่งตรงนี้แหละ VIP
ดิฉันสัมผัสได้มึง ดิฉันสัมผัสได้ดิฉันสัมผัสได้มึงอยู่ตรงนี้นี่เองอีดอกทอง ไปไหนคะ โอ๊ย
อืม
อุ้ยมันล้มอยู่นู่นมึงมันล้มอยู่นู่น
ล้มสิ
มึงตีประตูเลยเดี๋ยวกูไปเอง มึงนะมึงนะมึงนะ
อืม
อยู่นู่นเหรออีตัวดี เฮ้ย อีดอก
ขอซื้อของแป๊บนะเออ
ซื้อเลยมึงอยู่นี่นี่อีเหี้ยดิอยู่ไหน กูเห็นนะคะ กูเห็นนะคะ เอ้าอยู่ไหนอะ
เอา
อีเหี้ยดิ
โอ้ยกระโดดข้ามไม่ได้ตรงนี้โง่เกิน อุ๊ยหืม
อะไรคะหนูลูก อีนักมายากลมึงจะยังไง มานี่อีสัตว์
อีปิดปิดมึงอีปิดปิด นี่ อีตาบอด นี่อีตาบอดอีตาบอด
มึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอมึงคิดว่ามึงจะหลอกกูได้เหรอ
นี
อีตัว่ดี มึงมาดีค่ะ มาดีแต่ดีอีดอก ตายไปค่ะ
อืม
โอ๊ย โอ๊ยนอแตด
เก้าอี้นี้เก้าอี้นี้เก้าอี้นี้ มานั่งมานั่งนี่
มึงจะไปไหน มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอฮะ มึงมานี่ อีตัวดีเลิศเราทำถึงมากแกมึงปั่นอีกเครื่องเดียวนะอีสัตว์เดี๋ยวมึงนะ อีเฮียทีเลเดอร์เมื่อกี้มันไปไหนกู
อีเชียลีดเดอร์มึงแอบอยู่แถวนี้ใช่ไหม
รู้ เอามันสีมึง หนีตายไปละสองเดี๋ยวมึงเจอค่ะอีสัตว์อยู่ไหน
มึงเจอค่ะมึงอยู่ไหนพวกมึงอะ
อีเฮีย บูลลี่พวกกูเกิน อุ้ยแต่มันยังไม่มีใครใช้ปืนสักคนเดี๋ยวมึงเจอค่ะเดี๋ยวมึงเจอตบ แป๊บหนึ่ง
มึงจะหนีไปไหนคิดว่ากูง้อเหรอ
โอ้ยเลิศเอามันอีก มานี่อีสัตว์กูซื้อยาละ
มึงหยิ
เฮ้ย
บปืนทำไมอุ๊ย
เฮ้ย กูเห็นนะคะกูเห็นนะคะ ใครอีสัตว์
อุ๊ย ทำไมฉันฟันไม่ได้เลยอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ย อีเหี้ยมึงยิงกูเหรอ มึงยิงกูเหรออีหนอ
อุ๊ยไปไหนแล้วล่ะ อีกระโถย
อีเหี้ยนี่ยิงกูมึงเจอตบนะคะ กล้าดียังไงมายิงกู มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนกูไม่ให้
มึงกดอะไร
ขึ้นกูไม่ให้ขึ้น
กดอะไร
มึงมานี่อีโง่ หล่อนคิดว่าหล่อนจะหนีฉันพ้นเหรอฮะอีโง่ <laughs> นั่งอยู่นี่แหละค่ะหยุดหยุดสโล เพื่อนมึงอยู่ไหนคะ
มึงจะหนีกูไปไหนฮะ เจอกูมึงเจอกู นี่มึงยิงปืนอะไรของมึงคะ
เฮ้ยมันกลับไปมึง อีเฮียนี่เดี๋ยวกู
มึงหยิบตัวนั้นเลยมึงหยิบตัวนั้นเลย
ได้ เดี๋ยวกูอีเฮียนี่ไปเองมึงมานี่ค่ะ
นี่ จะหนีไปไหนคะมึงอะ
อย่ามาหน้ามนคนหอยขมค่ะอีสัตว์นั่ง เฮ้ย
มันปิดไปแล้วมึง เจอกู
ปีดปีดเหรออีสัตว์ อ้า อีเฮียบูลลี่กู
อืม
ใครจะออกใครนี่ไม่ออกใช่ไหม อีสัตว์
ไม่ออกใช่ไหมมึง
อีสัตว์ไอ้ เบอร์อีคนขายของเล่นมันอยู่ไหน
คิดว่ามึงจะหนีกูไปไหนฮะ
อุ้ยเจอเหรอหล่อนเจอมันเหรอ
ยัง
เอาจบพี่ดอก ว้าอีนี่ตายค่ะอีน้ำบอกอีตายแล้วค่ะเงาะลาก่อนอุ้ย อีแค่ตัวเดียวโอ้ย เฮ้ย อีดอก
กระโดดฉ่ำ กระโดดฉ่ำเกินอ่ะ
อีดอกมันอยู่ไหนนะ
ไหนดอก
น้อยมันอยู่ไหนอีเหี้ยดิ
มึงเจ็บเจียนตายเลยอยู่แล้วอ่ะมึงอยู่ไหนเนี่ย
เออกูงงอ่ะมันอยู่ไหนวะอีเหี้ยมึงสามารถเกิด มึงมานี่สิมึงอยู่ไหน
มึงอยู่ไหนฮะ
มึงอยู่ไหนกูไม่ให้มึงออกค่ะ อยู่ไหนเอ้ยหรือมันออกเอ้ยหรือมันอยู่ทางลับวะ อีดอกมันอยู่ไหนเฮ้ย
เอา โอ๊ยเอาเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
อีเหี้ยนี่ทำอะไร กูเห็นนะคะ ฉันเห็นฉันรู้ฉันได้ยิน อีเหี้ยมันทำเหี้ยอะไรอ่ะอยู่ด้านล่างอ่ะ
นี่ทำอะไรอ่ะ
เออ หล่อนทำอะไรคะหล่อนทำอะไรเอ่ย
อย่ามั่น อย่ามั่นนะคะนี้มึง นี่มึงอ้าว
เล
เจอิกู
ศ ก็แพ้ไปค่ะอีพวกมนุษย์
ไป มานี่
นี่
โง่ เจอกูนี่แน่มันน่ะนี่
นี่ก็แพ้ไปค่ะอีพวกมนุษย์ <laughs> เลิศไหลที่ตีเวอ
จริง
ร์ เลิศ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะเป็นไงบ้างสนุกกันไหมคะที่น้องเล่นทันกับเพื่อนสาว Warkyrie นะคะเป็นไงบ้างคะ Warkyrie สนุกไหม
สนุกมากชอบเล่น Hunter มาก
จบ โอเคค่ะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่องด้วยนะหน่องกับ Warkyrie ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายจุ๊บ
จืด